กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้อง อันนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยพี่น้องเอ้ย พูน แม่น้องแก้มบุ้มกับอันสลอยเนาะหรือว่าสาวผู้ไทยเพิ่น อยู่น้องน้ำพ่อพี่น้องเอ้ย ขั้นตอนสุดท้ายของเฮาแล้ว
ปานในข้างแม่งแล้วเนาะ
สิมาแบ่งปันแมงซ้อนกันพี่น้องมาเบิ่งมาส้มน้ำกันว่า สิเป็นอะไรเนาะพอได้ใช้หน่อยในไลน์ยันเที่ยงก็อยืนซ่อมเดินแมงซ้อนลายนะ <laughs> เอาดีๆเด้อชิมเจ้าเอาดีๆ <coughs> นู้ยมันน้องกันเนยกับเมื่อยพี่น้องเอ้ย ก้มอยู่เบิดมือผู้แต่เศร้าผู้เอามาผู้แท้ผู้ปุ้ยผู้ เลาะน้องผู้ทั้งผู้ จะมันจักหมองมีแต่หมองเดินใหญ่ๆเนาะเอาเนี่ยเนาะคุดมาเลยจนหอบน้องมาซะ แท้แถดพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังล่างอยู่น้องน้ำเนาะพี่น้องมาลงมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องพี่น้องน้ำไป
สองกับคู่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำกันเลย
มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าน้อยหรือลายซำใด
โอ้ย
พี่น้องบ่ได้น้อยๆพี่น้องเอ้ยซองกับขู่สีชมพูกับขู่อันน่ะ ขู่เขียวขู่สีผ้าเฮา เพิ่นกำลังล้างแมงซ้อนพี่น้องตอนนี้ แท้แถด ล้างขู่ให้พร้อมจ้าจ้า ขู่แม่น้องอเนยได้สีผ้าผ้าอัน
ล่างเอาเองจะได้
บ่ได้ที่ใส่กระตา เมียจืดก็จักไปทางใดพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นเลาะไปฮอดไสเลย เนาะ เพิ่นเลาะไปเรื่อยๆเพิ่นว่าเห็นแม่ก็เอิ้นเอาเด้อเพิ่นว่าแบบว่าเฮาเอาแมงซ้อนยังเอาอยู่เพิ่นก็เลยเลาะไปก่อนเนาะกินข้าวแล้ว รอบแรงเพิ่นก็เลาะไปทางพุ่นพี่น้องทางเมื่อพุ่นแหละ นี่เฮาก็สิมาปั่นแมงซ้อนกันบัดนี้ จังสิเมื่อเนาะ โอ้ รับนางน้ำล้างสนั่นหวั่นไหวพี่น้องเอ้ย
พอแล้วสิ ขู่แดงได้เฮ้ยบ่เอาบ่ผิดบ่
ก็ประเทศสกตามังเดียวแล้วพ้องแล้วก็ล่างคูแดงให้เรียบร้อย เออ นี่อะไรฉันจะ
บ่บ่แค่นี้แล้วมัน เฮ้ยเสียมได้ละบ่ ไปสิแบกได้บ่อยากบ่ว่าติ
หอบเครื่องหอบคองพี่น้องเอ้ย
จักมันยังสิเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย
สิเตรียมปันกันแล้ว ไม่ลืมยังบ่เว้ย
โอ้ย สวัสดีพี่น้อง
สาวผู้ไทย
ได้แมงสอนลายพี่น้องเอ้ย
สาวลอยพี่น้อง
เอาใจออกนะ
เอ้ามันไต่มาแล้วกระตาเฮาปะจ๊ะ
หนูเครียดไปเถอะ
แต่แมงซอนลายพี่น้องเอ้ย ทั้งหิวทั้งพาย โพดโพพี่น้อง พี่น้องแกมบุมมาปุ้ย ทำยำดำหน้าเลยนะแท้ๆเพิ่นลุยนะ
พี่น้องสบายดีอีกรอบ
เปียกเพิ่นดูพี่น้องเพิ่น
มัดยอดพี่น้องเลย
แท้ๆเลย <laughs> มา
ไผก็บ่เปื้อนสับไปดอกแกมบุ๋ม
<coughs> ปลาโถโถพี่น้องมาโพดมาโพดแท้ คู่นี้เกือบเต็มพี่น้องโอ้ยย่อจนบ่ได้ โพดโพอีหลีรอได้พี่น้องเอ้ย มาแมงซ่อน กระโดดกระที่อะไรแหละเนาะ ได้ครึ่งกระคู่กับกระตาเนี่ยก็เกือบครึ่งพุ่นแหละ รวมกันพอดีตาหนึ่งเนาะได้ตาหนึ่ง
ตาป่ายผู้จัก
ตาปลาย
บักหลายๆ
ตัวนี้สิตายออกเลย
แต่งกันตายมันหลาย
แม่น มาปั่นกันพี่น้องเอ้ยคนหนึ่งก็จักเสียไปใช้ตลอดสิมาปั่นกันแหละเสียแล้วพี่น้อง
ใช่แล้ว พากันหอบสิเฮาคนละครึ่งมาเลย
แต่พี่น้องความลายของพี่น้อง ปันปันปัน
จะไปหาเฮือนหาซานมันได้นี่ เฮ้ยมันกำลังขวดเฮ้ย
เอาขวดอีกแล้วบ่
มันกำลังขวด
ว้ายมันออกในก้นกับอันกระตาเฮาไปจัก
ตาเฮ้ยเอามาเอาขูดเขียวมาเลย ด่วนได้ได เอาซ้อมเอาก่อนเอาแม่น้องเอาเลยมาปัน
ชุมเจ้าปั่นแล้วก็ใส่กระขู่ชุมเจ้าก็เอาขู่ใส่กระตา
เฮ็ดได้นะเฮ้ย
เอาคูแดงไม่ได้คนละคูแดงบ่ประมาณนั่นแหละ
โอ้ยเฮียแล้วกระยามเต็ดมาใส่นี่
คนละกูแดงบ่
เอาเบิ่งเบิ่ง
<laughs> พี่น้อง
มือฮะไปบายได้
แม่น้องอเนยดีใจบ่ว่าคนละขู่แดงว่าซั่น
โอ้ย
เอาลองเบิ่งให้ได้บ่ซ้ำ
ฮุบฮุบเฮ้ย
มาเบิ่งปันกันพี่น้อง
บ่ได้ดอก ประมาณครึ่ง
บ่ได้ดอกสามคู่นั่น
เอาสำนี่ก่อนนะเฮ้ยเนาะ คนหนึ่งเนาะ
เพิ่นปันพี่น้องป้าคนหนึ่งได้
คนหนึ่งได้ซ้ำนี่ก็ไว้เฮ้ย
ผู้ละครึ่งคู่พี่น้องเอ้ย
กินเบิดบ่โต
โอ้ยเหียนำบ่แล้ว
<laughs> ดอกเอ้ย
มาเบิ่งทางนี้พี่น้องอย่าเพิ่นเฮ็ดบ่ครึ่งกันกับเฮาเด้
จะแบ่งบ่ครึ่งกับบ่ฮอดเฮือนดอก
พี่น้องมาเบิ่งดู
เฮ้ยเฮ้ยมันดุดออกจากกระตานะพอเลยเฮ้ยเออสำนี่แล้ววงใดนี่ก็ได้
ตัวเป็นไง
เอ้า
เอาเทใส่บัดนี้เทใส่ตัวนี้ก่อน แมวน้ำแกงบุ้มผู้เดียวอันนี้
เอาดุดขึ้นท้องบัด
ป้า เถอะอ้าวดูดขึ้นท้องยังดูดขึ้นท้อง
แมงซ้อน
ป้าเธอมาโพดโพแท้
มาละมันมากระดุดขึ้นที่เนาะ อันนี้ห้องแม่น้องอันนี้กับห้องสาวผู้ไทยเด้อห้องแม่น้องแกบุ้มผู้เดียวนี่
มันก็บ่ลายโพดบ่
<laughs>
<laughs> อิ้ว เอาโลดเอาโลดเอาโลดแล้วแต่เอาเลยนะ
เพิ่นว่าเพิ่นเจ็บแอว
เพิ่นเจ็บแอวเพิ่นเฮ็ดงานหนักกว่าหมู่มื้อนี้พี่น้อง
กระตาซับไทยบ่นี่
แม่น
กระตาซาผู้ไทย
ว่าคือบ่เทใส่มันก็มีน้ำนำบ่เลยนั่นใด
เดินมันไปเลย
ปันกันพี่น้องไว้คนละเครื่องคู่แดง อุ้ยผู้แดงก็ 3-4ถ้วยพอแหละ
เต็มไปแล้ว
กินเนี่ยมัน
นี่เด็ก
เต็งก็ยังเว้าเลยนี่นะนี่นะ
พอดี
แม่นตั้งหลายมื้อพี่น้องเอ้ย
นี่นะ
แท้ๆเลยพี่น้องเบิดมื้อเฮามาเอานี่เลย เอาไปบาดนี้
เอา
ก็โอเคแล้ว
ให้แม่แบ่งให้แม่น้องอันนี้นำก่อนดู
โอ้บ่ต้องเอาหายดอกพอแล้วซ้ำนะ
แล้วใส่ถุงตัวนี้
เละใส่ถุงยางใส่กระคุบัดนี้
เออของเฮาเลย
เฮาอย่ามันเหี่ยเด้เนาะ
ว่ายันหวานเมื่อนำทางอยู่เฮ้ยเฮา
กันอะไรยังวะ
ฮะ
เพราะว่าเฮาบ่ได้ถือทุกอย่างมาทางก็โอ้ย
บนเล่นทงยางเทกตาค่ะแท้นำบ่มี
เนี่ยถุงยางกระตานี่มีได้นี่
อันตรายเลยทาง
สารเอาไหมกระตาเล่นบ้ามา
เอามาเฮ้ยมาใส่ต้น
ใส่กระคุบ้านเฮานะ เออ
เอาเบิดมือเบิดเว้นเนาะ ก็ได้สำนีแล้วพี่น้อง
แม่นแม่น
น้าของเขา
มาถุงขาว <laughs> นี่ถุงยางพักนี่เอาพักใส่เออ
เฮ้ใส่เลยเฮ้ย
ขาวก็ยาง
พยายามนะ
เมื่อก็ให้มาพ่อใหญ่หั่นแหละ
ตอนนั้นมันอันขึ้นขึ้นมาเป็นกับสิบเอา
ถุงยางก็มีซองถุง
เด็กเลย
ถุงยางละลายๆโอ้ยพุ่นละทงละทง แบ่งปันกันเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่
ผู้ละตาผู้ละคุกเนาะ
ถ้าพ่อบ่ซ้ำนะ
พอแล้ว
<laughs> พ่อก็
บ่พ่อก็ลงเอาใหม่เด้อ
โอ้ยแม่น้องอันนี้อย่างหัวพี่น้องเอ้ย
บ่พ่อก็ลงไปเอารถเด้อแม่น้องแกบุ๋มสิเมื่อแล้ว
พ่อก็ ลงอีกมันเจ้าสองคน <laughs> โอ้ยสิหัวดังๆเลยพี่น้อง อิ้ว หัวสุเพิ่นพี่น้องเอ้ยท่านบ่พ่อแม่น้องอันเนยกะ
ป้านนี่บ่อยากลงลุยอีกเนาะ
อ้าว
เฮ้ย
ป้าเถอะ
ป้านนี่บ่อยากลงลุยอีกเนาะ
เออ
พี่น้องมาดูสามถุงแม่น
มีแต่แมงซอน
ทำบ่ลงลูกอีกบ่ได้ลายซำนี้ได้ เนาะ
ป้าตัวคันกินข้าวแล้วนะคันเมื่อโลดนั่นบ่ได้ซำนี้พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
เพราะว่าเฮาก็
โหโห
กินแล้วก็ลงอีกเนาะ
แม่นมาฮอดเฮือนไปที่เรียบร้อยเลยพี่น้อง <coughs> ใส่มากี่โต๊ะกันนะ
เมื่อยเมื่อย
นี่
ตุกก็ได้
ได้แค่ตั้งกี่ซี่พ่อ
โอ้ยบ่ได้ไปหอดแล้ว
แม่ย่างขาวๆเจ้าถาก็ยังมันมา
อันน่ะ ย่าง
ป้า
ย่างซาด
กี่ตกเพิ่นได้บักหลายนึงพี่น้องเอ้ย ใครกลัวไปอยู่เฮือนไผมันมีอยู่ซ่าน แม่ก้อนบางอย่างเฮีย นี่แม่ซ้อนมากันเลย ปันกัน ปันกันสามพูดเนาะ พากันว่าหยอกซุเพิ่น พ่อว่าชุนโตว่าท่านบ่พ่อก็ลงไปอีกว่า ตอนนี้ห้าคำไปซุเพิ่นก็หัวสิตาย
ถึงว่าแล้วกูก็ว่า
นั่นแหละยังว่า คือประแสหน้ามาพี่น้อง ภาษาพยางเข้ามา
หาสิโต
จะแวะเติมน้ำมันบ่ เออ
ฮุบเอามาบักบกเลย เอามา
บ่มาผ่าแล้วนะบกนะ
เอาฮุบมาเอา
เด้อเสียงกัน
มีอยู่ในเฮือนน่ะนะจ๊ะ
เบิกมือ
ก็เบิดมือนะ
มันบกน่ะมีอยู่ในเฮือนน่ะยังบ่ได้กินข้าวผ่านะบ่เอาบ่เอา ในเทิงเฮือนมีอยู่
หาเลย
โลหนึงบักบกผ่าเละเรียบร้อย
เอาคือ
เฮ้อบ่เอา
นี่ฮะท้องมันยุบหัวละเช้าเนี่ย
ยุบยังอ่ะ
แมงซ้อนนะรถละซะอยู่บ่
บ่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 
ฮะ
บ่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 
เจ้าได้กินอยู่บ่
อืม เขาอยากเขาไปเหยียบเอา
ทางความละเช้า
มีอยู่บ่แถวบ้านเจ้าน่ะ
อันนี้ในบ่อนหน้ากัดกันแล้วเอานะเห็นบ่เราเอามาเหยียบมันเป็นทางเราอ่ะ
อืม ได้
เอามาสู้ให้จังมึง
พี่น้องมาเบิ่งมาส้ม แม่น้องเอาเนยมาหอดเฮือนเนาะเอาก็สิเท อันแช่น้ำพี่น้องเอ้ย แช่น้ำมันออกก่อน ได้ลายอยู่ได้พี่น้อง โพดโพพี่น้อง เหลือขี้เหนียวน้องก็สิแช่น้ำ มันแรงสิขัวเนาะ สิล้างกะคักแช่น้ำก็จะสิล้าง บ่แยะดอกพี่น้องพี่น้องว่าแยะบ่แยะ มันไข่มันบ่ได้แยะได้มันบ่ได้กินขี้ดินคือแบบมันยังบ่ไข่ได้พี่น้อง พี่น้องเอาน้ำใส่เนาะบ้าน ลายเป็นลายได้พี่น้องเด้อ บ่ได้น้อยๆได้พี่น้องเอ้ย คันขายก็ได้ลายร้อยเติบได้ถ้วยละ20 บาทนะ ลายเติบได้พี่น้องเอ้ย แล้วว่าเติมเงินลายใบอยู่ได้ ทางเฮามีอย่างเดียวเฮาก็บ่ได้ไปขายเนาะตลาดก็ได้ ถ้ามีหลายอย่างก็สิไปอยู่ พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิอำลาพาป้าลุงเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยแหน่เด้อ เป็นแรงมกแรงใจอ้อมมกอ้อมใจป้าลุงทุกๆท่านเนาะสบายดี